คราวนี้วันนี้ไม่เอาละไม่อยากมีเงินแสนละอยากออมให้มันไปถึงล้านเลยนะครับโอเค วันนี้คุณอยากออมมีเงินล้านใช่ไหมครับอยากมีเงินล้านในอนาคตวันนี้คุณไม่ต้องฝากถึงล้านครับเราขอให้คุณฝากแค่ 894,000 คือ 100,000 บาทนะ 100,000 ก็อีกประมาณสัก 6,000 เนาะคุณเก็บไปเลยครับ 100,000 กับอีก 6,000 คุณเก็บไปเลยครับ100,000 กับอีก 6,000 เก็บไปเลยครับ แล้วยังได้รับคืนอีกนะครับ 1% ทุกปีด้วย คราวนี้เปรียบเทียบเหมือนเดิมผมยังย้ำว่าผมยังอยากเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะ โอเคนะครับเปรียบเทียบเหมือนเดิมเนาะว่าสมมุติว่าถ้าคนนี้ได้ 2.5 ผมเรียกว่าง่ายว่า 2.5 เหมือนกันกับตัวไหนครับ 2.5 เหมือนกันกับตัวเดิมมันก็ 2.5 เนาะผมเรียกว่า 2.5 เหมือนกันแล้วกันนะครับ ปกตินะครับเราจะได้เงินแสนก็คือเราต้องรอปีเท่าไหร่ครับปีที่4คือฝากเงินล้านหนึ่งถูกไหมออมเงินไว้ล้านหนึ่งนะครับ คืนปีละ 2.5% ก็คือ 25,000 25,000 25,000 25,000 ถูกไหมพอถึงปีที่ครบปีที่4เนี่ยมันจะเป็น 100,000 บาทอันนี้ตามทันนะครับ โอเค ตรงนี้ใครตามไม่ทันครับใครตามทันใครเข้าใจว่า 2.5 นะครับมา 2.5% ของ1ล้านคือ 25,000 นะครับ4ปีก็1 25,000 25,000 25,000 25,000 แสดงว่า4ปีรวมกันนี้จะได้อยู่ที่ 100,000 คือต้องรอ4ปีครับเราถึงจะได้เงินแสนเราคืนมา แต่ตัวนี้เขาบอกว่าคุณอยากฝากล้านใช่ไหมเอาเงินแสนคุณเก็บไปเลยครับมันไม่ต้องรอถึง4ปีไง แถมยังได้เดือนละหมื่นคืนมาด้วยครับเพราะฉะนั้นเทียบกันนะ 2.5 4 ปี ถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นช่วง4ปีนี้ถูกไหมฮะลองคิดดูนะฮะสมมตินะ สมมติลูกค้าเสียชีวิตปีที่3จะค่อนเข้าสู่ปีที่4ถ้าเป็นแผนเดิมลูกค้าได้ไป 75,000 นะครับแล้วก็เราก็ได้เงินได้ความคุ้มครอง 110,000 ตามทันไหมฮะไม่ใช่100,000 1,100,000 นะครับแล้วก็รวมๆแล้วเป็นเท่าไหร่ 1,100,000 บวกกับ 75,000 นะครับ ก็เป็น 1,175,000 ในกรณีที่เสียชีวิตเราเลยปีที่3ไปจะเข้าปีที่4นะครับเพราะยังไม่ครบปีที่4ยังไม่ได้ตัวนี้เนาะ แต่วันนี้ครับเราฝากแบบนี้เรากะเรามองว่าเราออมเงินล้านเลยนะ คุณได้100,000กับอีก 6,000 คืนไปก่อน แล้วมาเสียชีวิตปีที่3รับอีก 30,000 ตามทันไหมฮะเสียชีวิตปีที่3นะครับรับเงินไปละ3ครั้งก็คือ 30,000 บาท รับไป 30,000 รวมเป็นเมื่อกี้ก็ 106,000 กลายเป็น 136,000 นะครับอันนี้คือที่คืนไปแล้วนะถ้าที่เสียชีวิตได้อีก 1,100,000 นะถ้าเสียชีวิตตรงนี้ที่3เนี่ยครับ ตัวนี้ได้ประมาณ 1,200,000 นะฮะ ซึ่งมากกว่าเดิมนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าการเสียชีวิตเนี่ยแผนใหม่นี่คุ้มกว่า โอเคไหมแล้วแผนใหม่เนี่ยเหมือนเราคืนเงินให้เขาเต็มๆตั้งแต่ต้นไม่ต้องมารอถึง 3-4 ปีเพื่อให้ถึงจุดคุ้มทุนถูกไหม เพื่อให้ถึงจุดที่แบบแสนนึงไม่เราไม่รอถึง4 ปีแสนนะต้องฝากล้านใช่ไหมเอาคืนไปเลยแสนนึง เอาคืนไปเกินคุณไม่ต้องฝากเต็มเอาคืนไปเลยแสนนึงกับ6,000แต่ว่าเราคืนให้คุณนะแต่ไม่เราคืนให้คุณ 1% นะครับก็คือทุนฝากหนึ่งเราคืนให้หนึ่งนะ แต่ไม่ต้องมาถึง4 ปีนะไม่ต้องมาถึง5 ปีนะใช่ไหมถ้ารอถึง5 ปีครับมันจะเป็น120,000ครับ120,000 125,000คุณครับ5 ปีครึ่งทางนะ125,000ทั้งหมดตัวนี้ ได้100,000ไปแล้วครับ10,000 10,000 10,000 10,000นี้เป็น50,000ฮะ ครึ่งปีนะครับเราคิดครึ่งปีนะแผนไหนเยอะกว่าแผนเดิมครับ แล้วถ้าเสียชีวิตตอนนี้ แผนใหม่ก็ยังเยอะกว่าแผนเดิมครับเพราะแผนเดิมเราฝากแสนเราได้เพิ่มมา10แต่ตัวเนี้ยเราฝากไม่ถึง9นะฮะแต่เราได้เพิ่มมา20,000เนี่ยเราได้เพิ่มมาแสนนึงถ้าตัวนี้เสียชีวิตเนาะเราได้เพิ่มมาแสนหนึ่งแต่ตัวนี้ครับถ้าเสียชีวิตเนี่ยเหมือนเราได้เพิ่มมาเท่าไหร่ครับ200,000นิดๆนะฮะ200,000เลยนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับเนี่ยครับจุดโฟกัสมันคือตรงนี้นะครับโอเคใครตามทันที่ผมพูดนะครับกด1นะฮะใครยังไม่ทันกด0นะครับนะถ้าใครไม่ทันผมจะได้รีรันตัวนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ผมอยากให้เห็นจุดเด่นนะครับว่าเฮ้ย มันมีจุดที่เราคุยกับลูกค้าได้นะครับพอลูกค้าบางคนอ๋อฝากเป็นล้านได้คืนแค่ปีละหมื่นเดี๋ยวก่อนฮะเราคุณฝากได้ปีละหมื่นคือจริงแต่เราไม่ได้คุณออมเป็นล้านนะแล้วคุณออมให้800,000นั่นหมายถึงว่าเหมือนคุณได้เงินคืนไปแล้ว ในตอนที่คุณฝาก นะครับแล้วเราคืนให้คุณอีกปีละหมื่น แค่เงินคืนต่อปีเราน้อยกว่าเดิมแต่เราก็ยังคืนอยู่แล้ว5 ปีบอกคุณครับว่า5 ปีเนี่ยแบบจุดคุ้มทุนเลย นะครับเป็นแบบว่าถ้าคุณ5 ปีอ่ะคุณกำไรอยู่แล้วนะครับเพราะความคุ้มครองเราก็ให้เยอะกว่าเพราะเงินคุณฝากน้อยกว่าถูกไหม ความคุ้มครองได้มากกว่าแล้วเรามีเงินคืนได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยบอกว่าแผนเนี้ย มันสามารถทำให้เราคุยกับลูกค้าได้เป็นรูปแบบใหม่นะครับวันนี้ไม่ต้องฝากเต็มก็ได้ครับ นะไม่ต้องฝากเต็มก็ได้นะครับแต่คุณได้รับความคุ้มครองแบบเต็มตามที่คุณอยากฝากคุณอยากคุ้มครองเงินล้านคุณก็ไม่ต้องฝากเงินล้านครับ คุณฝากเงินแค่894,000แต่ไม่ได้คุ้มครองเงินล้านให้คุณนะฮะเราคุ้มครอง1,100,000ให้คุณครับ และเรายังคืนเงินให้คุณปีละหมื่นด้วยครับ ถ้าคุณฝากล้านนะ เราคืนให้คุณปีละหมื่นด้วยครับ เห็นไหมถ้าฝากแสนเราคืนให้คุณปีละพันด้วยครับ นะฮะรูปแบบในการออมเหมือนบางทีถ้าลูกค้าบางคนเนาะนะครับอย่างเคสของพี่ตุ้ยเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนนะครับสามารถเลือกได้นะครับลูกค้าบางคนอาจจะไม่อยากรับเงินคืนเป็นปีไปรวมรับทีเดียวก็ได้นะครับรับทีเดียวตอนครบปีกรมธรรม์ นะฮะตัวนั้นจะมีในส่วนของถ้ามีเงินคืนนะครับจะได้ดอกเบี้ยจากเงินคืนระหว่างสัญญาที่ออมไว้ด้วยนะครับก็ 0.5% นะครับก็ใกล้เคียงกับมากกว่าฝากประจำไม่ใช่ฝากประจำมากกว่าฝากแบบไม่ประจำด้วยซ้ำนะครับโอเคไหมนะประมาณ 0.5% นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราฝากออมไม่ได้ครับก็ถ้าฝากไว้กับบริษัทเลยนะครับแล้วเราไปรอรับงวดสุดท้ายนะครับตอนครบสัญญาอันนี้ไม่ต้องขอในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับใช้แค่หน้าสำเนาบัตรพอ โอเคไหมครับความง่ายไหมนะครับไม่ต้องเอาบัญชีธนาคารมาใช้แค่หน้าสำเนาบัตรพอในกรณีที่ลูกค้าเลือกที่จะฝากเงินคืนนะครับไว้กับบริษัทประกันนะและไปรอรับในปีสุดท้ายเมื่อครบสัญญานะครับหรือเสียชีวิตโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นครับผลตอบแทนรวม ROI นะฮะ มันได้23ครับแล้วก็ได้มา 23.04% นะครับ เราก็ในส่วนของไอ้ตัวนี้ไม่น่าใช่เลขของมันนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้แก้เลขนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะแก้ให้ตอนนี้ส่งไปให้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น 2.19% เพิ่มมาอีก 0.09% นะครับผลตอบแทนเฉลี่ย ครับ สรุปของ 10/1 กันหน่อยนะฮะ
เปรียบเทียบกันเลยนะฮะเวลาเหลืออยู่มัน5นาทีนะครับมันจะตัดออกไปนะ ตอนนี้กี่โมงเลย โอเคนะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ ไปอย่างรวดเร็วนะขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเนาะแผนนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกันนะครับตัวหนึ่งเป็น 10/1 เอาง่ายมันคือ 10/1 ของ MBK นี่แหละครับที่เอามาพูดกันเนาะแต่ 10/1 MBK มันมีจุดเด่นนะคือใครที่ชอบอยากได้เงินเร็วๆนะครับก็จะดู 10/1 แต่ถ้าใครชอบอยากได้เงินเร็วๆจริงๆแนะนำ Max 10 1 Max 5 1 เพราะเหมือนคุณได้ส่วนลดตั้งแต่ตอนแรกเลยครับโอเคไหมครับมาดูเปรียบเทียบกันนะครับ4นาทีเนาะ นะครับในปีแรกเริ่มต้นฝากครับคุณอยากให้คุ้มครองเงิน1ล้านใช่ไหมคุณอยากให้คุ้มครองเงิน1ล้านใช่ไหมครับ โอเคในตรงนี้ฝากเอามาเลยครับล้านหนึ่งครับ เอามาเลยครับล้านหนึ่งนะครับเอามาเลยล้านหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับบอก คุณอยากให้คุ้มครองเงินล้านใช่ไหมงั้นเอามาประมาณ 8.94 แสนพอครับโอเคไหมอันนี้แสนนะครับ 8.94 แสนพอไม่ต้องเอามาถึงล้านครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าเหมือนเราได้ส่วนลดนะครับเหมือนลูกค้าได้ส่วนลดคืนไปแต่คนคุ้มครองเงิน1ล้านเหมือนเดิมนะ 106,000 บาท นี่คือผลประโยชน์เหมือนลูกค้าได้ไปแล้วนะครับอยากคุ้มครองเงินล้านแต่จ่ายแค่ 894,000 ลดไปตัวนี้อยากคุ้มครองเงินล้านเหมือนกันแต่จ่ายล้านนะครับความคุ้มครองเท่ากันคือ 110% ของทุนนะโอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้เริ่มต้นที่ 106,000 บาทนะครับต่อมาครบปีที่1นะครับเป็นฮะ 20,000 ตัวนี้แสนโอเคอันนี้ได้เพิ่มมา 10,000อ๋อได้เพิ่มมาน้อยนะฮะแต่ดูครับสะสมยังได้มากกว่าและสะสมยังได้มากกว่าเรื่อยๆนะครับไปจนถึงเป็นไงครับ สะสมปีสุดท้าย คือถ้าเป็น 10/1 นะครับแล้วฝากมากกว่า 150,000 ผลตอบแทนเราไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนรวมหรือผลตอบแทนต่อปีนะครับผลตอบแทนสะสมเรียกว่าต่อปีแล้วกันผลตอบแทนสะสมชนะแผน 10/1 นะครับของตัวอื่นเลยนะสำหรับ MAX 10 1 นะครับเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบเนาะไม่ว่าจะอยู่ช่วงไหนนะครับถ้าเป็นตัว MAX 10 1 ที่ทุนมากกว่า 150,000 นะฮะจะชนะตัว 10/1 ของตัวอื่นที่ให้เหมือนให้เยอะนะต่อปีให้เยอะกว่านะครับแต่เมื่อเราดูผลประกอบรวมแล้วและก็ผลตอบแทนสะสมนะครับซึ่งมาจากการที่ลูกค้าเหมือนได้ลดเบี้ยตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะเพื่อซื้อความครองเงิน1 ล้านเหมือนกันนะเลยได้มากกว่า นะครับเลยได้มากกว่าตรงนี้ได้มากกว่า 6,000 นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะเราเหลือเวลาอยู่ประมาณสักเดี๋ยว2 นาทีเนี่ย2 นาทีโดยประมาณนะครับ2 นาทีโดยประมาณเนาะคำถามครับ มีใครสงสัยนะครับคนที่ฟังมาแต่แรกแล้วกันเพราะมันจะมีบางคนเนาะเพิ่งเข้ามานะครับใครที่ฟังมาแต่แรกหรือเรือจะฟังมาสักระยะหนึ่งแล้วอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมันจะมีฉายรอบ2พรุ่งนี้ 4 โมงนะครับเหมือนเดิมนี่แหละนะจะรีบปิดข้างบนให้เร็วแล้วก็มาเจอกัน4 โมง อ่ะคราวนี้มาดู ไม่ใช่มาดูนะครับถ้ายังไม่มีใครถามจะพูดเพิ่มเติมนะครับแผนพวกนี้ยังเป็นแผนออนไลน์เหมือนเดิมนะครับแจ้งงานออนไลน์งานออนไลน์ไม่จำเป็นต้องเขียนไม่จำเป็นต้องส่งใบคำขอนะฮะเราจะทำการกรอกใบคำขอให้ลูกค้า โอเคไหม สิ่งที่คุณต้องมีคือข้อมูลนะครับถ้าดูข้อมูลจากใบ เขาเรียกนะ ใบคำขอของ Phillip ก็ต้องให้ลูกค้าตอบตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5พิมพ์มาก็ได้ครับแต่อย่าให้ผิดนะพิมพ์มานะครับเสร็จก็พอกรอกข้อมูลครบเบอร์โทรกับอีเมลต้องสามารถที่จะตอบได้นะครับตอบรับได้ โอเคไหมต้องเป็นอีเมลที่สามารถ1กดยืนยันได้คือถ้าลูกค้า low tech ถ้าลูกค้า low tech สามารถพี่เช็คแล้วนะครับลองแล้วสามารถใช้เบอร์หรืออีเมลเราได้ นะครับถ้าใครเคยคีย์แล้วนะพี่บอกเทคนิคนึงว่าตอนนี้คือเราใช้เมลหรือ เบอร์ ของเราก็ได้นะครับแต่ต้องคุยกับลูกค้าว่าในใบคำขอจะขึ้นเป็นชื่อเราจะขึ้นเป็นอีเมลเราไม่ใช่ชื่อเรานะครับกับเบอร์โทรเราเพราะมันจะ save แบบนั้นนะครับมันจะรู้ว่าเบอร์กับเมลตัวไหนเนี่ยที่มันอ้างอิงนะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่า ต้องถามด้วยว่าลูกค้า low tech หรือเปล่าบางคนก็ใช้เมลไม่เป็นนะครับสองอย่างนี้ต้อง firm ได้นะครับแล้วก็คีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับส่วนการโอนเงินก็ใช้ QR code นะครับโอนผ่าน QR code ได้เลยนะใครเคยทำแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีเคสอีกทีเดี๋ยวพี่ตัดคลิปให้นะครับส่วนใหญ่ก็ลืมเลยนะครับพอเวลาทำก็ไม่ได้บันทึกหน้าจอไว้นะครับเดี๋ยวข้างหน้าบันทึกหน้าจอไว้ให้นะครับส่วนใครทำบันทึกหน้าจอมาแล้วก็ save เป็นคลิปมาให้เพื่อนดูก็ได้นะครับว่าคีย์ยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ 4 โมงเย็นครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ บ๊ายบายครับ ใช้เวลาคุ้มมากครับ40 นาทีพอดีนะครับ2 แผนจบเลยนะครับตอนคุยกับตัวแทนคุยเป็นชั่วโมงเลยนะ